สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวนำข่อยแล้วเพิ่งข่อยได้หยังพวกเจ้าว่าเนี่ย <laughs> ฮ้อนๆน่องงัวเด้อค่ะเด้อน่องงัวแต่ว่าเป็นน่องน่องในท้องค่ะ เป็นน่องบ่ได้ออกเอง เอฟ ซี ซื้อมาฝากจากเมืองพ้นโอ้ยจักมันแล้วดีหลายเอามาฝากมาโซน มันโซนกินแล้ว อืม แซ่บคือเก่าแล้วค่ะเด้อ ตัวแจ่วโลด แซ่บอยู่นำผู้มักเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วส้มแจ่วบักกูด อืม แมงวัน พูดอ่ะ แจ่วตัวนี้เม็ดหลายก้านหลาย ข้อยซื้อมามื้องาน ขัวบ่ทัน มันก็เลยเป็นเม็ดหลายๆเป็นก้านหลายๆบ่คือเฮาขัวเอง แต่ก็เผ็ดอยู่ ผู้นี้แล้วดีดี มื้อนั้นเราซื้อปลาค่อใหญ่มาให้ตัวบักใหญ่หนึ่ง น่องในท้องเด้อค่ะพี่น้อง บ่ขึ้นบ่อันมันมันสิบ่หอมคือน่องเฮาออกเองแต่ว่ามันก็แซ่บคือกัน เขาก็แซ่บเบิดล่ะว่าแต่อันนี้แม่นแนวกิน อืม แจ่วเลอะมือเลอะไม้ค่ะ ของดีกินน้อยเดี๋ยวไว้อิ่มได้อพี่น้อง <laughs> ให้ได้บุญหลายๆ ร่ำด้วยร่ำด้วยอย่าอึดอย่าอยากเด้อผู้ซื้อมาฝากก็ได้ ข่อยก็มักแท้ๆได้จำแจ้ว น้องนุ่ง เอฟ ซี ใครกินจ้าบ่เป็นเด้อพี่น้องกินข้าวก็ได้ สาวๆ ใช่จ๋าอืม จุ่มปูดโหลดข่อย ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง